มาเริ่มที่เม็ดแรกกันเลยนะครับ จะเป็นเม็ดที่ชื่อว่า Heroic Tragedy ครับ เม็ดนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการ search นะครับ เพราะว่ามันมีแค่ 3 แบบ ส่วนไอตัวเลข1ถึง8,000 จริงๆมันก็มีผลนะครับ มันจะมีผลในการเปลี่ยนสกิลเม็ดกลางนะครับ มาถึงสกิล passive ขนาดกลาง ก็ต้องรอให้พวกพี่ๆโปรแกรมเมอร์เขาเขียนสูตรออกมานะครับ ว่าเลขไหนเปลี่ยนสกิลอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ใช้แบบสุ่มๆไปก่อน ส่วนอันที่เป็นปัญหาแล้วก็ทำให้สับสนนะครับ ก็คือไอ้สกิลเม็ดใหญ่นี่แหละครับ ในเว็บ POE2 wiki นะครับ จะบอกว่าวอลนาจะได้ Backside Training เมดเวดจะได้ Circular Teaching ส่วนออรอสจะได้ Nightly Tenet นะครับ ต่อไปจะเป็นข้อมูลจากเว็บ Maxroll นะครับ ในเว็บ Maxroll เนี่ยจากข้อมูลไม่ตรงกับเว็บ POE2 เมื่อกี้นะครับ โดยใน Maxroll จะบอกว่าวอลนาจะได้สกิล Circular Training ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น Oros นะครับ ตอนเปลี่ยนเป็น Oros เนี่ย มันจะได้สกิล Backside Training แทน นี่เลยครับ ตามในคลิป ส่วนเม็ดเวทเป็นอันสุดท้ายนะครับ จะได้สกิล Nightly Tenet ถ้าถามว่าข้อมูลเว็บไหนถูกผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่ามีคนที่ซื้อแล้วได้ตาม POE2 Wiki ก็มี ส่วนตัวผมซื้อแล้วได้แบบใน Maxroll ครับ เพื่อความชัวร์ผมว่าให้ซิปไปถามคนขายก่อนดีกว่าครับ ว่ามันได้สกิลไหนกันแน่ เพราะว่าราคาแรงเอาเรื่องอยู่ครับ ต่อไปจะเป็น Jewel Controlled Metamorphosis นะครับ ขั้นแรกก็คือชิ้นที่เราจะซื้อต้องมีบรรทัดแรกนะครับ บางทีคนที่ corrupt แล้วบรรทัดแรกหายก็มี เพราะฉะนั้นอย่าซื้อนะครับ อันที่ไม่มีบรรทัดแรก แล้วก็บางทีตอนเรา search มันเนี่ย มันจะเจอแต่อันที่บรรทัดแรกหายไปนะครับ ถ้าเกิดเจอแต่แบบนั้นก็มาปรับตรงช่อง corrupt ครับ ให้กลายเป็นแบบไม่ corrupt แทน ทีนี้ก็จะเป็นการการันตีว่ามีบรรทัดแรกแน่ๆ เดี๋ยวผมลอง search อีกรอบนะครับ เผื่อว่าจะเจอแบบไม่มีบรรทัดแรกจะได้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าโอเค มันมีบรรทัดแรกหมดเลย ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็มากดมุมล่างซ้ายของรูปนะครับ มันจะคัดลอกฟิลเตอร์ของไอเทมเข้ามาในนี้นะครับ ไม่ต้องสนใจตัวอักษรนะครับ มันจะเขียนว่า small หรือ medium หรือ large หรือ massive ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ได้หมดเลย จากนั้นให้เรามาใส่ขนาดที่ต้องการนะครับ โดย 8 จะหมายถึงขนาดใหญ่สุด 1 คือเล็กสุดครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างจากใน Maxroll กันครับ ในจิวนี้นะครับ มันจะมีไซส์ให้เลือก 8 อันพอดี 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ ก็ใส่ตัวเลขตามนี้เลยครับ ว่าอยากได้ขนาดไหน แล้วก็ถ้าอยากซื้อมาใส่เองโดยไม่ได้ดูไกด์นะครับ ผมแนะนำให้ลองมาวัดขนาดก่อน เพราะว่าถ้าเกิดมัน ครอบแบบเฉียวๆมันจะไม่ได้นะครับ มันต้องครอบเกินครึ่งวงขึ้นไปถึงจะอัพได้ครับ ก็แนะนำให้มากดวัดไซส์ในเว็บ Maxroll ก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวถ้าเกิดซื้อมาแล้วอัพสกิลที่ต้องการไม่ได้มันจะเสียเงินฟรีครับ ต่อไปจะพูดถึงราคานะครับ Jewel เม็ดนี้มันจะแพงจากค่าการติดลบครับ ยิ่งติดลบน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งแพง ใครที่งบไม่จำกัดก็มากดตรงค่าติดลบกันธาตุได้เลยครับ มันก็จะโชว์อันที่ดีที่สุดมานะครับ ส่วนใครงบจำกัดแบบผมก็มาเลือกตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็น DY แล้วก็งบที่เราตั้งไว้นะครับ ผมจะสมมุติว่าตั้งไว้ 6 จากนั้นก็ให้มากดเรียงครับ อันแรกที่ตั้ง 3 DY นี่น่าจะเป็นวัยรุ่นมอลล็อกนะครับ น่าจะไม่ได้ขายจริง ก็คือถ้าอิงตามงบนี้น่าจะได้ประมาณ -12 ครับ ก็คือกลางๆครับ ที่ผมใช้ก็ประมาณ 11-12 นี่แหละครับ งบ 5-6 DY เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นเม็ดที่ชื่อว่า From Nothing Diamond นะครับ โดยเม็ดนี้มันจะทำให้เราสามารถอัพสกิลรอบๆสกิล passive เม็ดใหญ่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องลากเส้นไป ก็คือสามารถอัพใน area ของมันได้เลย อันนี้คือตัวอย่างจาก Maxroll นะครับ อันนี้ผมกดไปที่สกิล Resonance นะครับ ผมก็จะสามารถอัพสกิลภายในวงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องลากเส้นไป แต่การใช้งานจริงๆของมัน มันจะควรจะใช้กับสกิลที่อยู่ไกลมากๆนะครับ ที่เราไม่มีทางอัพไปถึงแน่นอน เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นสกิลอื่นนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น Ion Reflect นะครับ สกิลนี้จะอยู่ล่างสุดเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะสามารถอัพสกิลภายใน area ของ Ion Reflect ได้แล้วครับ มีทุกสกิลเลยนะครับที่เป็นเม็ดใหญ่ ก็อยู่ที่ว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากสกิลรอบๆสกิลนั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เลือกดีๆนะครับ เพราะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูไกด์นะครับ ก็แนะนำให้มาวัดไซส์ก่อน เหมือนเดิมครับ ก็วัดก่อนเพื่อความชัวร์ ถ้าเกิดเรากะเองด้วยตาบางทีมันจะคาดเคลื่อนครับ แบบเฉี่ยวไปนิดๆหน่อยๆทำให้อัพไม่ได้ อันนี้ก็เป็นวงของสกิล Acrobatic นะครับ แล้วเดี๋ยวที่เราไปดูวิธี search หากันครับ ว่าไอ้สกิลที่เราอยากได้นะมันต้อง search หายังไงบ้าง ขั้นแรกนะครับก็จำชื่อสกิลที่เราต้องการนะครับ สมมุติของผมคือ Acrobatic นะครับ จากนั้นให้ไปที่เว็บ poe2db นะครับ แล้วก็พิมพ์สกิลที่เราต้องการลงในมุมบนขวาได้เลยครับ จากนั้นทางเว็บก็จะแสดงข้อมูลสกิลขึ้นมานะครับ ก็คือ Acrobatic จากนั้นให้เราลงมาที่บรรทัดล่างสุดเลยครับ แล้วก็จะได้ตัวเลขมา ให้เราทำการคัดลอกตัวเลขมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ในค่า min กับ max ทีนี้เราก็จะเจอเม็ดที่มีสกิล Acrobatic แล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งสกิลนะครับ รอบนี้ผมจะเลือกสกิลมั่วๆเลย ก็เลือกไปที่ Blood Magic นะครับ อยู่ตรงซ้าย ทีนี้เราก็ไปพิมพ์ชื่อ Blood Magic ในเว็บ poe2db ครับ จากนั้นขั้นตอนก็เหมือนเดิมครับ เลื่อนลงมาล่างสุด แล้วก็คัดลอกเลขไปใส่ในช่อง min กับ max ได้เลย ทีนี้เราก็จะเจอเม็ดที่มีสกิล Blood Magic แล้วครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการ search From Nothing Diamond ต่อไปคือ Megalomaniac Diamond นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าออกเสียงถูกไหม เป็นเม็ดที่หาค่อนข้างยากนะครับ คือไอ้วิธีหาเนี่ยซับซ้อนเหลือเกิน และมีวิธีหาก็จริงนะครับ แต่หาได้ไม่หมด หาได้แค่ประมาณ 40% แล้วกัน คุณสมบัติของ Jewel เม็ดนี้นะครับ ก็เหมือน allocate สร้อยอะครับ แต่ว่าเม็ดนี้เหมือน allocate ได้ 3 อันเลย ก็คือโหดมากๆ ก็เดี๋ยวไปเริ่มดูวิธีการ search หาสกิลที่เราต้องการกันได้เลยครับ ขั้นแรกก็กดฟิลเตอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเห็น allocate 2 อัน พอกดเข้าไปโผล่ขึ้นมาเป็น 7 อัน แล้วสกิลไหนคือเลขอะไร ก็ถ้าเกิดไม่ search หาวิธีดูก่อนก็งงตาแตกอะครับ ขั้นแรกให้พิมพ์ ALLO ขึ้นมาในช่องฟิลเตอร์นะครับ โดยอันแรกสุดเราไม่ต้องเลือกนะครับ อันแรกสุดคือสร้อย อันที่ 2 จะคือบรรทัดแรกของ Jewel เรา อันที่ 3 คือบรรทัดที่ 2 ของ Jewel เรา ส่วนอันที่ 4 ก็คือบรรทัดที่ 3 ของ Jewel เรา ผมเชื่อว่าต้องมีคนเริ่มงงกันแหละ ผมเลยทำรูปนี้มาเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ตอนที่เรา search allocate นะครับ บรรทัดแรกสุด ก็คือการที่เรา search หาสร้อยธรรมดาครับ ว่าสร้อยอันไหนได้ allocate ไปที่สกิลไหนบ้าง ส่วนบรรทัดที่ 2 3 4 ก็คือสำหรับ search หา Megalomaniac Diamond ของเรานี่แหละครับ ส่วนบรรทัด 5 6 เอาไว้ search สร้อย unique นะครับ ของ Stellar Amulet ดังนั้นตอนเรา search เนี่ย ให้เลือก 2 3 4 มาทุกครั้งนะครับ ส่วนเหตุผลก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ อันนี้นะครับ พอเราได้เลือกอันที่ 2 3 4 มาแล้ว เดี๋ยวผมจะตัวอย่างจะเป็นสกิล Controlling Magic นะครับ ก็อันนี้คล้ายๆกับเม็ดที่แล้วครับ ก็คือลงมาก๊อปเลขที่ด้านล่างเอาไปใส่ ตอนใส่เนี่ยต้องใส่ทั้ง 6 ช่องนะครับ แต่ถ้ากดหาเลยเราจะหาไม่เจอนะครับ เราต้องมาเปลี่ยนด้านบน เปลี่ยนเป็นเขานะครับ แล้วก็ใส่ช่องมินว่า 1 ถ้าเราไม่ปรับมันจะคิดว่าเราหาสกิล Controlling Magic ทั้ง 3 บรรทัดเลยนะครับ แต่พอเราปรับแล้ว มันจะกลายเป็นการค้นหาว่าขอแค่มี Controlling Magic 1 ใน 3 ก็ได้ อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ บนสุดกลางหรือล่างก็ได้ และถ้าเกิดอยากล็อกผลของสกิล 2 ด้วยทำไง ก็คือต้องเพิ่มฟิลเตอร์นะครับ แต่จะไม่ได้เป็นการเพิ่มบรรทัดของอันเก่านะครับ ต้องเพิ่มกลุ่มใหม่ โดยใส่เขาเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลข 1 จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ เลือก allocate บรรทัดที่ 2 3 4 ขึ้นมาใหม่ครับ จากนั้นก็ให้เราไปหาสกิลที่เราต้องการครับ ในตัวอย่างคลิปนี้ผมจะเอาสกิล Insightfulness นะครับ ก็พิมพ์ใน poe2db เหมือนเดิม เลื่อนลงมาข้างล่างครับ แล้วก็ก๊อปเลข ตัวนี้เลข 116 นะครับ ก็เอามาใส่ทั้ง 6 ช่องเหมือนเดิม จากนั้นกดค้นหานะครับ ถ้าเกิดมีมันจะขึ้นครับ อันนี้ก็เจอแต่คนขายออฟไลน์อยู่นะครับ แต่ก็คือเจอ ส่วนราคาก็น่าตึงอยู่ครับ 45 DY เพราะว่าสกิล Insightfulness นี่ถือว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างโหดเอาเรื่องครับ แต่ถ้าเป็นสกิลโหดกว่านี้ก็แพงกว่านี้ครับ แต่ถ้าเกิดมีสกิลโหด 2 อันอีกก็ราคาก็ไปกันใหญ่เลยครับ เดี๋ยวผมจะลอง search สกิล Pure Power ให้ดูนะครับ ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในสกิลที่ตึงๆอยู่เหมือนกัน Pure Power แบบคู่กับสกิลบนไม่มีนะครับ ก็ลบสกิลบนทิ้งไปก่อน สกิล Pure Power สกิลเดียวก็เริ่มต้นที่ 70 DY ครับ ใครไหวก็จัดไปครับ แล้วต้นคลิปที่ผมบอกว่า search หาได้แค่ 40% มันเป็นเพราะว่าเราจะ search หาสกิลที่มีค่าตัวเลขมากกว่า 32,000 ไม่ได้นะครับ ก็คือข้อมูลนี้มาจาก Reddit นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง search สกิล Echo Flame ดูนะครับ มีตัวเลขอยู่ที่ 60,000 ก็ก๊อปเลขมาใส่ 6 ช่องเหมือนเดิมครับ Search หาไม่เจอนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับ มันมีนะครับ เดี๋ยวผมจะ search แบบ manual ให้ดูครับ ก็ไปก๊อปชื่อ skill มาครับ แล้วก็ลบฟิลเตอร์ทิ้ง อันนี้จะเป็นวิธีหาส่วนตัวผมนะครับ ก็คือ เดี๋ยวจะกด เรียงตามเวลาที่โพสต์ขายนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุด พอเลื่อนต่อไม่ได้แล้วก็ กด Ctrl F ขึ้นมาครับ แล้วก็ วาง skill วางชื่อ skill ที่เราต้องการ นี่ครับ แค่ search นาทีเดียวก็โผล่ขึ้นมาแล้วครับ 1 อัน แสดงว่า มันหาตัวเลขที่มากกว่า 32,000 ไม่ได้จริงๆครับ ใครที่ search แล้วเจอว่า skill ตัวเองมีตัวเลขมากกว่า 32,000 ก็ ต้อง manual ครับ ต่อไปเป็น Jewel ยอดฮิตเลยครับ Against the Darkness Jewel นี้มันจะเหมือน ช่วยเพิ่มคุณสมบัติของ Passive Skill เราเข้าไปอีกนะครับ ก็คือพวก skill Passive เล็กกับ skill Passive กลาง มันจะมีบรรทัดเพิ่มต่อท้ายมานะครับ โดยบรรทัดที่ต่อท้ายก็คือบรรทัดใน Jewel นี้แหละครับ ในตัวอย่าง Jewel นี้ที่ผมเลือกมาจะมีคุณสมบัติบวก Dex ให้ passive ขนาดกลางนะครับ แล้วก็บวกเลือด ให้ passive ขนาดเล็กนะครับ ทีนี้ใน area ของมันพอเราเอาเมาส์ชี้ มันจะมีบรรทัดเพิ่มขึ้นมาครับ อย่างอันนี้ passive ขนาดเล็กก็จะบวกเลือด 1% ครับ ส่วน passive ขนาดกลางก็จะมีบวก Dex 4% เพิ่มขึ้นมา ดังนั้นการซื้อ Jewel นี้คือ ต้องดู area ของ ที่เราจะเอาไปวางก่อนนะครับ ว่าเราได้อัพ skill แถวนั้นเยอะไหม ถ้าเกิดเราซื้อไปวางแล้วมี node กลางแค่อันเดียวอย่างนี้บางทีก็อาจจะไม่คุ้มครับ เพราะส่วนใหญ่ที่เขาซื้อไปเขาจะเอา stat กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็น Dex กับ Int นะครับ อันนี้คือคู่ stat ที่แพงมาก ก็คือใน area เนี้ย ควรจะมี passive ขนาดกลางที่เรา อัพอยู่แล้วนะครับ มากกว่า 3-4 อันขึ้นไปถึงจะคุ้มครับ ถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วใน area นั้นเราอัพแค่อันเดียวมันก็ ไม่ค่อยคุ้มครับ ก็เหมือนบวกแค่ 4% แต่ถ้าเกิดใน area นั้นเรามี ที่ต้องอัพ 5 อัน ก็บวกไปอีก Int กับ Dex อย่างละ 20% ครับ ดังนั้นก่อนซื้อเม็ดนี้ก็ อย่าลืมดูนะครับว่า ใน area นั้นเราสามารถอัพได้กี่เปอร์เซ็นต์ โดย ก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมมา เช็คระยะวงในเว็บ Maxroll เป็นเว็บที่มีประโยชน์จริงๆ แล้วทีนี้ก็ มาถึงขั้นตอนการค้นหานะครับ โดยผมจะค้นหาคล้ายกับ เม็ดเมื่อกี้นะครับ ตอน manual ก็คือผมจะกดเรียงตามคนโพสต์ขายล่าสุดครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเยอะๆ เลื่อนลงมาจนสุดครับ จากนั้นก็ Ctrl F ครับ แล้วก็ใส่ค่าที่เราต้องการเข้าไป อันนี้ผม search หา int นะครับ เดี๋ยวเพิ่มเปอร์เซ็นต์หน่อย เอาเป็นหา int 4% อย่างเดียวนะครับ ในหน้านี้ทั้งหมดก็เจอ 9 อันนะครับ แล้วเราก็กด next ค้นหาไปเรื่อย อันนี้ผมกดผิดนะครับ ไปกด search ใหม่ ไม่เป็นไรครับ เลื่อนใหม่ เมื่อกี้เจอ 9 อัน ก็มันไม่ได้หายากครับ int 4% ไอ้ int 4% หาไม่ยาก แต่ว่าอันราคาดีๆ หายากครับ รอบนี้ก็เจอ 12 อัน เนื่องจากมันค้นหาไม่ได้ ผมแนะนำให้ลองศึกษาราคาดีๆก่อนนะครับ บางทีแบบ int 4% อย่างเดียวอย่างเงี้ย ถ้าให้ผมตีราคาก็ควรจะอยู่ที่ 4-6 DY ครับ ถ้าเกิดแบบเป็น int ผสม dex 4% ก็เพิ่มไปเป็นแบบ 60-70 DY ได้เลยครับ แล้วถ้าสมมุติคุณได้ราคาในใจแล้วว่าเม็ดนี้ควรจะราคาประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเติมเพิ่มจำกัดงบกันครับ เพื่อตีวงให้มันแคบลง จะได้ search หาง่ายขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปที่หน้าฟิลเตอร์ครับ แล้วก็ใส่งบที่ตั้งไว้ครับ อย่างผมจะตั้งไว้ที่ 6 DY นะครับ เม็ดนี้ต้องใส่ค่า min ด้วยนะครับ เพราะว่าอันที่ราคาถูกๆมันจะเป็น stat ที่แบบมั่วๆครับ เราเลยต้องจำกัดวงให้มันแคบลง ผมก็ใส่เป็น 4-6 นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาจนสุดทางเหมือนเดิม พอสุดแล้วก็กด Ctrl F เหมือนเดิมครับ รอบแรกยังไม่เจอนะครับ โอเค ไม่เป็นไร แต่ผมว่าราคาประมาณนี้เดี๋ยวเจอแน่ เดี๋ยวลอง search อีกรอบครับ รอบนี้จะลองกดเรียงตามคนโพสต์ล่าสุดครับ เจอแล้วครับ 1 เม็ด ราคาอยู่ที่ 5 DY ครับ ก็อันนี้แค่ search ภายใน 2-3 นาทีก็เจอแล้วครับเม็ดหนึ่ง ถ้าเกิดแบบมีเวลาหาก็อาจจะเจออันที่ราคาดีกว่านี้ แล้วก็ได้ stat อันที่เป็นคู่กันที่มัน อาจจะดีกว่านี้ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีหาแบบทางเลือกนะครับ ก็คือกดเปิด Activate Live Search แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ 5 นาที 10 นาทีหรือเป็นชั่วโมงก็ได้ครับ พอเราพอใจแล้วว่ามันแบบมีเป็น100 200รายการแล้ว แล้วก็มากด Ctrl F เพื่อ search หาทีเดียวไปเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Gem Against the Darkness